จ้าแล้วมาแล้วก็มาถึงมาถึงป่าผักกูดแล้ว เป็นไดน้อแก้เบิดหรือยัง แก้เบิดแล้วว่าพี่น้อง สิได้อยู่บ่ มีบ่ มีให้มีให้เล็มอยู่บ่ โอ้แก้เบิดแล้วติ แก้เบิดแล้วพี่น้อง แก้เบิดแล้วเอา ย่างเลาะเบิ่งเด้อ อ๋อเขาขึ้นไว้ เขาขึ้นไว้เนาะ เอายอดไปปลายเขานี่ติ เก่งใส่ปลากระป๋อง จักหน่อย เอาเนี่ยเนาะ นี่เนี่ยเอานี่แล้วเนาะเฮาอะ เนี่ย นี่ดิเนี่ย อันนี้ก็ชนิดชนิดที่ว่า เขากินกันนะเนาะแต่ว่าไม่ไม่น้อยบ่เคยกิน ฝนตกห้ำ เอาอันนี้แหละเฮา ไปแกงเป็ดใส่ปลากระป๋องสักหน่อย ไปต้มส้ม นี่แหละ มาถึงแล้วก็เอาสักหน่อย ไปแกงไปต้มส้มเนาะ เอาพี่น้อง ย่างเข้าไปนี่เฮา ย่างเข้าไปนี่ คุณนะเขาแก่แล้วคุณนะ แก่แล้วแก่แล้ว บ่มีดอกเนาะพี่น้อง บ่มีบ่มีแก่แล้ว ฝนก็ตก เดี๋ยว แม่น้อยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝนตกห้ามค่ะ กลับบ้านกันเถอะ จ้า พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ